สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้ก็อยู่ที่เพชรล้านนาฟาร์มนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการติดเตาเผาถ่านนะครับว่า หลังจากที่เราเผาถ่านแล้วเราก็จะมีการเอาฟืนเข้าไปนะครับเรียงท่อนไม้ให้มันเต็ม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการจุดเตานะครับทำการเผาเราจะมาดูว่า เป็นยังไงมาดูนะครับ อันดับแรกเลยก็คือนี่ เราจะมีบ่อไว้สำหรับแช่ ดินเหนียว เอาไว้ในการก่อปิดหน้าเตานะครับเพราะเราจะไม่ได้ใช้ปูน เพราะดินเหนียวมันคือ วัตถุดิบที่ถูกแล้วก็เวลามันโดนไฟเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับยิ่งโดนไฟมันยิ่งแข็งยิ่งแน่นนะครับ นี่เขาก็จะแช่ไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมาตี ให้เป็นเหมือนกับปูนนะครับตีให้เหมือนกับปูนเพื่อที่จะเอาไปก่อฉาบปิดนะครับมาดูหน้าเตา อันนี้ก็คือ หน้าเตานะครับก็จะใช้อิฐทนไฟก่อขึ้นมาก็จะมี2รูข้างในก็คือไม้เรียงอยู่เต็มนะครับรูข้างล่างก็สำหรับไว้ ป้อนฟืนนะครับชิ้นเล็กเลี้ยงไฟนะครับเลี้ยงไฟแล้วก็คุมอากาศว่าอากาศจะเข้าเท่าไหร่อะไรยังไงส่วนรูนี้นะครับจะเปิดชั่วคราวตอนปิดก็คือเอาฟืนท่อนใหญ่เข้าไป นะครับเวลาเราเติมฟืนท่อนใหญ่เข้าไปก็จะเอาเข้ารูนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เอาอิฐทนไฟเนี่ยมาปิด อิฐทนไฟมาปิด อ่ะ อันนี้เราจะติดให้ดู อันนี้ติดทั่วไปเลยเนาะครับ ดังไฟซื่อๆ
ไฟ มันแต่มันก็คันบ่ปิดมันก็ไหม้ไปเบิดคือเก่าหั่นแหละ
<laughs> อากาศเนาะว่าให้อากาศเข้า
เฮาเซาอันนี้แล้วเฮาก็ปิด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 เบิดทุกรูเลย
อ๋อ โดนบ่ครับ จุดเตา
มัน ก็บ่โดน
ก็ถ้าหลักการก็เหมือนกับการติดเตาทั่วไป สมัยเก่า
อ่า
นั่นบ่ครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเตามันแข็งแรงกว่ามันใหญ่กว่า
อืม
นั่นบ่ครับ
แม่น
จัดการง่าย
ง่ายอันนี้มัน
บ่เมื่อยคือสมัยก่อนสมัยก่อนปุ๊บต้อง ปั้นเตาขึ้นต้องไปเที่ยวไปโอบไปอันนั้นอันนี้
นำไปดูทุกมื้อแหละ
<laughs> มองได้หัวก็จะไปลูบไว้เนาะ เสียขี้เถ้าเต็ม เตาพังเตาสุดกับพ่อปานนั้น
สบายนี่
อันนี้สบาย เฮ็ดแต่เดียวอยู่ได้เป็น10 ปีเลยเตานี้จักปีแล้วครับ
โอ้ ตั้งแต่เขิงนะบัวบ่ทันได้อันนั้นอยู่บัดมาเห็นเป็นจังซี่แล้ว
โอ้
เพิ่นเผาบ่ได้อันซุมนี้เลยมาเผา ต่อดำเนินงานต่อซิ
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนเพิ่น
แสดงว่าหลายปีแล้ว เผาลืมแหละ <laughs>
มัน ขอว่าได้
คนงานบ่เก่ง บ่มีความชำนาญ
มีมากเลยมั้ง ดำเนินงานต่อจ้ะ บริหารจัดการต่อไปจ้ะ
ยังครับ ฟืน
ไม่แล้วไป
อันนี้ติดเตาแล้วนะครับนี่ ควันมันก็จะขึ้น
นี่เดี๋ยวกลับข้างหลังกลับข้างหลัง
ใช่ นี่บอก
นี่แหละ ขึ้นเลย
อันนี้เป็น เขาเอ่นว่าเชื้อไฟเนาะ มันเป็นเชื้อไฟหล่อให้มันติดให้มันฮ้อน
ไฟหน้าเตาติดเราไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ อันนี้คือสาธิตนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่จะติดพร้อมกัน ทีละ 3-4 เตา เนื่องจากว่า เวลาติดปุ๊บก็ต้องจะมาเช็คทุก2ชั่วโมงว่าไฟหน้าเตายังอยู่ไหมแล้วก็เช็คอุณหภูมินะครับว่าจดอุณหภูมิไว้ แต่ละทุก2ชั่วโมงอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำจริงๆก็จะทำทีละพร้อมกัน เพราะคนก็จะได้เฝ้าทีเดียวนะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากก็คือทุก2ชั่วโมงก็มาดูไฟเจอบ่มีไฟเห็นยังไงครับก็ป้อนไม้เข้าไป
ทุก2 ชั่วโมงนี่มีไฟบ่มีไฟก็ต้องป้อน
อ๋อทุก2ชั่วโมงต่อมาป้อน ป้อนนี่อย่างเดียวหรือป้อนนี่นะครับ
ป้อนทั้งข้างล่างข้างบน
ทั้งข้างล่างข้างบน นะครับก็คือมาป้อนฟืนทุก2ชั่วโมงดังนั้นเนี่ย ช่วงเผาก็จะมีคนนอนเฝ้านะครับมีคนนอนเฝ้ากลางคืนก็ต้องป้อนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยมากก็มาป้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปนอนนะก็เปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามกัน เฝ้านะครับ แล้วก็จะมีการจดอุณหภูมิจะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ด้านหลัง เฮ้ยจังสิประมาณยังมือครับ เตานี่
เตานี่7 มื้อ
7 วันนะครับ7 วันก็ค่อยปิดเตาเนาะ ก็ถ้าดูนี่4เตานี่อย่างน้อยก็เตาละ 20,000นะครับ <laughs> 4เตาก็ 80,000 7 วันปิดไปอีกอ่ะตีไป15 วัน เดือนละ100,000 กว่าบาท เอาเก็บเงินให้แน่นะมันตกออก
มันแล้วแต่พื้นที่เลยพื้นที่อะไรทานแพงกับแพงนะ
น้ำส้มก้อนไม้ก็ได้หลายแล้ว
พื้นที่ อ่า
400 ลิตร
อ่า เนี่ยใส่อันละ5 ท่อนใส่ละ5 ท่อนก็พอแล้วนะ
อ๋อนี่ ใช่นี่อันไฟหน้าเตานี่หาท่อนพ่อ
ครับ ใส่5 ท่อนพอ
แล้วข้างบนล่ะครับ
ข้างบนก็หาคือกัน
ข้างบนก็หาข้างล่างหาข้างบนหา
แต่ช่วงปิดไม้เขาว่าท่านใส่เทียข้างบน
อ๋อ
รอให้มันติดกัน
ครับ
ตอนนั้นนั่นนี่แล้วสมมติว่าถ้าไฟมันติดควันบ้ามันขึ้นนะ
ครับ
เขาสิปิดปล่องนี่ทันทีเลยปิดปล่อง
ควันบ้าควันบ้าคือแบบใดครับ
มันมีตอนไฟมันกลุ่มเห็นไหม
คือว่ามันไฟมันเข่ากลุ่มบอกนี้เขาติด
อ๋อ
ไฟมันกลุ่มมันควนปึ๊บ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 มันควนอันนั้น
แท้ละ บุ่ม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 เพราะว่ามันติดควัน
อ๋อ
ว่าแล้วมันจะพุ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ
ขนาดอิฐสามก้อนนี่มันกระเด้งออกเลยนะที่เขาวางไว้นะ
มันจะระเบิดปึ้งเลยเขาต้อง
ครับ
มันสิดันออก
ระวัง
โอ
เราต้องระวังตรงนี้พร้อม
้
ปึ้งพุ่นกระเด็นขึ้นบนนะอิน
เที่ยเด่นออกเลย
อ๋อแรงดันมันสูง
ก็แรงดันมันสูง
มันเป็นแก๊สเนาะ
ต้องระวังเฮ็ดจังไดครับดิน
เขาก็ไปเอาผ้าว่าปิดปิดปิดเขาก็ดินโป๊ะปิดเลย
เฮ็ดให้มันแน่น
ก็เห็นแน่นเลย
อ๋อมันปิดมันจะระเบิดมา
มันแก๊ส
มัน พุ่งปึ้งออกมาเลยเหรอ
ระวังระวังมันจะระเบิดนะ มันจะดันดินดันอิฐสามก้อนนี้ออก
พูดแหละโต๊ะพูดแหละ
รุนแรงอยู่เนาะ
ก่อนเขาเฮ็ดหยังเขาต้องเขาจะมาอยู่หนาสิเขาต้องอยู่ทั้งข้าง
ต้องอย่ามาอยู่ตรงนั้น
ต้องอยู่ข้างๆ
เอออยู่ข้าง
เจอหลายเที่ยเด้
เจ็บย่อนแล้วเนาะ
โอ้ย ทั้งไฟทั้ง อันนี้มันก็บ่ธรรมดานี่มันฮ้อนนี่หยังนี่เด้นี่
อันนี้ก็นักพร้อม
จะห้อน
แสดงว่า แรงดันสูง
เจอมาสองสามเที่ย
เดี๋ยวเราไปดูตรงควันออก นี่
มันบ่ทันได้นั่น
อันนี้เปิดไว้ก่อนบ่ครับนี่ควันข้างล่าง
เปิดไปก่อน กะว่ามันติดแล้วเขาทั้งปิด เดี๋ยวนี้ปิดก็ได้ปิดมัน
ปิดก็ได้เปิดก็ได้
ควันมันสิขึ้นข้างบน
แล้วติดควันมันจะขึ้นข้างบน อันนี้เขาก็จะต่อท่อไปนะครับเป็นท่อสแตนเลส ขึ้นบ่ <laughs> นี่ควันจะออกมานี่นะครับนี่ควันออกมานี่อันนี้จะเป็นท่อเอาไว้เก็บ น้ำส้มควันไม้นะครับต่อยาวไปควันก็จะที่จริงควันจะไปออกปล่องนู้น แล้ว น้ำส้มควันไม้มันก็จะควบแน่นนะครับไหลกลับมารวมตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะมีท่อดักไหลออกข้างหลังนะครับเป็นน้ำส้มควันไม้ นี่มันจะมีท่อดักอยู่ตรงนี้ครับ มาอ้อมมานี่ ได้นี่ นั่นคือท่อดัก ไหลออกไปนั่นนะ ได้ทีหนึ่ง200 ลิตร400 ลิตร
ประมาณ 400 ลิตรเนี่ยแต่ละเตา
เนาะ
มันก็หลายบาทแล้ว
สองถัง400 ลิตรลิตรละ50 บาทนะครับ20,000นี่จุดที่น้ำส้มควันไม้มันออกนะครับนี่ ตรงควันนี้นะครับ
เตามันก็จะผสมดินขายอีกโลละ9
ควันมัน
บาท
ไป <laughs> ย่านตก <laughs> อันนี้แบบเรียวๆเลยนะไม่ตัดนะครับไม่ตัด อันนี้เราก็จะปิดไว้นะครับควันมันก็จะออกถามว่าควันเยอะไหมควันเยอะแต่ตอนติดเตานะครับ ช่วงแรกติดเตา
มันขึ้นทั้งคนมันขึ้นไปกัน
อันนี้ปิดแล้ว
นี่มันขึ้น
ครับ
บ่ได้
นี่มาดู จริงๆตัวนี้นี่ไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเวลาน้ำส้มควันไม้มันลงมาที่ท่อบางทีมันจะมีพวก น้ำมันทาเป็นเหมือนยางมะตอยก็ต้องเปิดออกแล้วก็ กวาดออกมา มันจะเป็นเศษแบบนี้
การนอกก็ได้ติดอ่ะ
ไปดู อันนี้ติดป่ะครับนี่
การนอกก็ได้ที่ก็ติดแหละ
ติดแล้ว
นั่นเขา ยัดติดลูกมันแบบนั้นแหละ
อันนี้คือติดแล้ว แล้วก็ปิดไว้
ปิดไว้ก็ดับ
ปิดข้างบนนี่มันบ่
ปิดข้างบนข้างล่างปิดหมดแหละ
ข้างล่างก็ปิด
อันนี้จะดับเตานะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีเตาเดียว ยังไม่เผาเดี๋ยวจะมีคนมานอนเฝ้าบ่คุ้ม
ขึ้นละ200
<laughs> อย่างคนนอนเฝ้ามือละ200ต่อคืน
ขึ้นละ200อ่ะ
โอ้เป็นตานอนอยู่ด้วยเนาะ <laughs> ไม่ได้เห็นหยังเนาะ
นอนกินเหล้าพร้อม
โอ้
ขึ้นละ200 200
คืนละ200นอนอยู่นี่แหละ เอาเนื้อมาย่างแล้วเรามากิน
เดี๋ยวแล้ววัดสามเต่านี่10ขึ้น
เมา อันนี้คือดับนะครับอันนี้คือดับเตา อันนี้คือจะดับ จบนะครับ จบหลักสูตรแต่เขาก็จะเบิ่งเป็นบ่เทื่อมันมีควันออก
มีควันออกทำไมเขา
มันมีควันออกเขาก็
เขาก็ต้องเอาไอ้อันนี้
โลกสามอย่าง
เอาที่ต้มเป็นรูป
ดินมาลูบลูบลูบแล้วก็เบิ่งข้างๆ อ๋อ จดเวลาทุก2 ชั่วโมงกลางวันก็จดซอยกัน กลางคืนก็จัดเวรมาเฝ้า
ตัดเวียนมาต่อ
ถึงแต่
กลางเขา
ลบ 2 ชั่วโมงก็ต้องเบิ่ง ตรวจอุณหภูมิพร้อม
ครับ
กลางเวียนมีผู้เดียวคุ้ม
ทุก2 ชั่วโมง
ผู้เดียวคุ้มก็พอ
นี่อันนี้เผาแล้วนี่ครับ เผาแล้วนี่
อันนี้ตัวอย่างตัวอุณหภูมิ
หรือใช้ระบายจดอุณหภูมิ
นั่นเด้ดูไอ้
นี่มาดู นี่
ใบแรกมันดูข้างหลัง ดู
นี่
เอ้ยนั่น มือจุดมือแรก
เอาไม้เข้า เริ่มจุดวันปิด นะครับวันที่เวลาอุณหภูมิเท่าไหร่
เนี่ย
ใช้มือที่จุด
นี่มือแรก มันอยู่นี่
อืม อ๋ออันนี้มือแรก อ๋ออุณหภูมิก็ยังบ่สูงนี่
อ๋อ
50 50
มันคอยขึ้นเรื่อยๆคอยขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยขึ้น มือที่สอง อันที่สองอันนี้ประมาณ
มันต้อง
สอง
เบิ่งเขาบัดเขาเลี้ยงเขาสลับกันไป อันนี้วันที่หยัง
อันที่สาม
วันที่3 เออนี่
วันที่สามนี่50 50วันที่สี่ อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้วมา60วันที่ห้า มา60 70 80โอ้ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆมาครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ให้ไปฮอดเท่าใดนี่หรือเบิ่ง
320
ขึ้นมาถึง320โอ้ นี่วันที่7 150แล้ว320นี่คือต้องปล่อยไปอีกกี่วัน
ถ้าขึ้นถึง280 190ไปวันเดียวก็ถึงแล้ว
อ๋อนี่ดิวันที่8 7 โมง170 9 โมง220อ๋อแสดงว่ามันจะพุ่งเลย
พุ่งเลยเนี่ยพอมาถึงนี่
11 โมง320ปุ๊บแล้วก็ปิดเตาเลย
ปีเต่า
อ๋อปิดเตาปุ๊บกับเบิ่งอุณหภูมิ ไปฮอดเท่าไหร่ครับ
บาดนี้แต่เบิ่งมันลดบาดนี้
ลดให้ไปฮอด
นี่เลยนี่เห็นว่ามันลดลงมาลดลงมา
30 30ปิดเตา
เปิดออกเอาท่านออก
เปิดอ๋อเปิดเตาเอาถ่าน
เอาท่าน
บ่ต้องไปสังเกตควันเลย นี่ข้อมูล เทคนิคทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ต้องไปดูควันใสควันนี้ ดูอุณหภูมิมีคนเช็คอุณหภูมิมีคนป้อนเตานะครับก็ทำให้การสูญเสียมันน้อยลง นะแล้วก็นี่ได้ฐานที่มีคุณภาพ นะได้ฐานที่คุณมีคุณภาพไอ้320นี่คือมันอุณหภูมิที่ เป็นเฉลี่ยอยู่ไอ้บริเวณขอบขวาแต่ที่จริงถ้าภายในเตาจริงๆก็เป็นพันองศา นะครับนี่อันนี้คือฐานที่ได้นะครับอันนี้คือ กอกกระสอบ นี่ อันนี้กอกกระสอบกระสอบละ150 บาทขายในชุมชน ไม่พอขายนะครับ ก็มาดูเตาที่เขาเผาเสร็จ เนี่ยอันนี้ที่เขาจะฉาบ
อุณหภูมิอยู่เท่าๆกับอากาศข้างนอกอากาศข้างนอกมันก็แค่30
ครับ อันนี้ก็คือ ฉาบ
อย่าบ่ให้มันหัว
บ่ให้มันหัว
กันหูด้วย
ราคาไว้ความหัว
มันก็ง่ายด้วยล่ะ
แต่ก็มันลูบเรื่อยๆแต่มันแห้งมากสิเราบ่ได้ดิ
ครับ
ต้องลูบอีกเรื่อยๆลูบเรื่อยๆจนกว่ามันสิเศร้าเหล่า
กระรูปอีก
แห้งยามใดเขาก็ลูบยามนั้นแห้งยามใดลูบยามนั้น
โอ้มีหาเตานี่ก็พอแล้ว
ซุ่มหมู่นอนบ่ได้ แต่นั่นแหละ
ไอ้อย่าง
ทั้งที่แล้วทั้งคนกันถึงเวลาพอดี บ่ได้นอน
ว่าได้นอนต้องสองคน หลายเตาต้องสองคน เอามาดูเทอร์โมมิเตอร์ อันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์นะครับเอาไว้จดอุณหภูมิ อันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 20 อุณหภูมิเตาข้างในอยู่ที่ 27 26 นะครับ เราก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์คอย support ว่าเฮ้ย เราจะ ปิดเตาตอนไหนเราจะเปิดเตา ตอนไหนนะครับก็คือสังเกตที่อุณหภูมิเอา ก็เป็น ข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วก็ สำเร็จมาแล้วไม่ต้องไปสังเกตถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือจะสังเกตควันใช่ไหม คือเรื่องความที่ความชำนาญแต่ละคนมันไม่เท่ากันไง ถ้าเปิดก่อน ยังมีไฟอยู่ก็เป็นขี้เถ้า ถ้าเปิดถ้าติดเร็วเกินถ้ายังเผาไม่หมดเตาดับไปแล้วยังเป็นไม้อยู่ถ่านก็ไม่ดี นะครับดังนั้นเนี่ย ข้อมูลตัวนี้จะมาช่วยเช็คให้นะครับว่าถ่านที่ออกมาเนี่ย เกิน 95% เนี่ยคุณภาพดีทั้งหมดนะครับอาจจะมีผิดพลาดนะครับไม่ใช่ว่า 100% ไม่มีอะไร 100% แน่นอนนะครับแต่ว่าเกิน 95% ก็ช่วยได้ก็ลดความเสียหายได้เยอะนะครับลดความเสียหายได้เยอะแล้วการทำเตาแบบนี้ ผมว่า ต่อยอดเป็นธุรกิจได้เลยนะครับก็ไปทำวางแผนบริหารจัดการเรื่องไม้ดีๆอันที่นี่ก็ทำไปแล้วนะครับนำเสนอไปแล้วว่าเขาจัดการเรื่องไม้ยังไง แต่ที่สำคัญเลยคือคนที่มองเห็นโอกาส ก็ทำผมว่าต่อไป พลังงานทางเลือกเรื่องถ่านเรื่องอันเนี้ย ถ้าใครทำได้ก็ไม่พอขายแน่นอนตราบใดที่คนเรายังมีการทำอาหารการกินอยู่แล้วก็เรื่องของถ่านธรรมชาติเนี่ยมันโดยลักษณะที่เอาไปทำอาหารมันอร่อยมีความหอมมี signature ของมันนะครับเตาถ่านเอาไปนึ่งข้าวเตาถ่านเอาไปย่างเนื้อมันจะหอมกว่าเตาที่ใช้ไฟฟ้าเตาที่ใช้แก๊สก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ พิสูจน์มาแล้วว่ามันอร่อยกว่าจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ถ่านก็ยังคงอยู่คู่กับ คนไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า ทรัพยากรมันน้อยลงเนี่ยคนที่จะไปตัดไม้ทำลายป่าข้างในเนี่ยมันก็เขาก็ห้ามแต่ทีนี้คุณจะเอาไม้ที่ไหนมาป้อนอันนั้นก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการการมอง ให้เป็นองค์กระบวนครบนะครับคนทั่วไปคือทำเตาทำตามมีตามเกิด หาไม้ก็ไปแอบลักลอบตัดไม้ไปหาตัดไม้ตามริมถนนอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับทำเตาก็ทำเป็นมาตรฐานนะครับไม้ก็มีการบริหารจัดการมีการปลูกไม้ทดแทนมีการหมุนเวียนการใช้ไม้ นะครับแล้วได้ผลผลิตออกมาก็เกิดรายได้แรงงานมีนะครับที่นี่มีคนงานเป็น 10-20 คนเลยนะครับน้ำส้มควันไม้เกิดขึ้นก็มีการหมุนเวียนเอาไปใช้ทั้งใช้ของตัวเองทั้งแบ่งจำหน่ายบ้างนะครับเศษถ่านที่เป็นผงๆเป็นก้อนๆก็เอาไปตีป่นเอาไปทำเป็นถ่านอัดแท่ง นะครับผมว่ามันก็เป็นโรงงานถ่านโรงงานพลังงานชนิดหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องไกลตัวแต่ผมมองว่าเป็นโอกาสที่ผมจะไปต่อยอดทำเป็นธุรกิจการเกษตรได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือใครอยากเรียนรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์ครับสวัสดีครับ